สวัสดีครับ สวัสดีนะทุกท่านเลยนะครับผมก็กลับมาพบกับช่อง Fun Fishing Channel กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับรอก Spinning นะครับของ KOMI นะครับอ่านะครับ KOMI รุ่น P แปดร้อย นะครับ plus นะครับ อ่าผมสั่งมาสองตัวเลยนะครับอ่าสั่งมาไว้ตกกุ้งนะครับอ่านะครับวันนี้ก็จะมารีวิวรอกเบอร์เล็กๆตกกุ้งตกปลาเล็กกันบ้างนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ก็สั่งซื้อมาจากร้านนะครับแม่ค้าใส่หมวกฝนฝนนะครับก็ สินค้าราคาย่อมเยานะครับร้านนี้ ก็อย่าลืมไปแวะไปอุดหนุนกันได้นะครับผมอ่ะนะครับทีนี้ รอกตัวนี้นะครับเป็นเบอร์เล็กนะครับถ้าดูเนี่ยครับผมกล่องนี้มันเล็กมากเลยนะ <laughs> อ่านะครับ Spinning KOMI นะครับ อ่าสเปคนะครับสเปค อ่าลูกปืนเนี่ยอ่าลูกปืนเนี่ยสามบวกหนึ่งตลับนะครับน้ำหนักเบอร์แปดร้อยจริงๆเบอร์นี้มันมีเบอร์ห้าร้อยกับเบอร์แปดร้อยนะเบอร์แปดร้อยเนี่ยมันน้ำหนักแค่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดกรัมนะครับส่วนสายเนี่ยอ่าสายสี่ปอนด์เนี่ยมันได้ร้อย ร้อยหกสิบเมตรนะครับตัวหนังสือเล็กมากนะครับอ่านะครับตัวหนังสือเล็กมาก รอบเกียร์จะอยู่ที่ สี่จุดแปด นะครับอ่านะครับนี่นะครับผมให้นานาดูนะครับเปิดมาพร้อมกันเลยนะครับ สั่งมาทีเดียวสองตัวเลยนะครับ อ่ามันจะมีสีดำกับสีทองนะครับผมสั่ง สีสีดำตัดทองมานะครับแล้วก็อีกสีนึงจะเป็นสีดำล้วนนะครับผมอ่านะครับนี่ครับรูปทรงนะครับเบอร์เล็กเลยนะครับ นี่ฮะ อ่าเดี๋ยวหารอกเทียบ ให้นานะดูดีกว่านะครับอันนี้ให้เทียบขนาดกันชัดๆนะครับอันนี้เบอร์ สองพัน นะครับนี่ฮะเบอร์ สองพัน กับเบอร์แปดร้อยนะครับ ก็ขนาด ต่างกันชัดเจนเลยนะครับนี่นะฮะนี่นะ อ่ะเดี๋ยวเก็บไปก่อนตัวหนึ่งนะครับ อ่ะมาว่ากันที่รอกตัวนี้ตัวนี้ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณสามร้อย อ่ะสามร้อยบาทนะครับเฉลี่ยแล้วนะสามร้อยบาทนะครับ น้ำหนักรอกอ่ะเดี๋ยวมาดูมิติตัวรอกกันก่อนนะครับก็อ่าพวก body อะไรเงี้ยก็เป็นพวกอ่า body พลาสติกนะครับพลาสติกไม่ใช่โลหะนะครับแต่ก็บีบไม่ค่อยเข้านะครับแข็งอยู่ครับคือเราเอาไปตกปลาเล็กตกกุ้งเนี่ย body ไม่จำเป็นต้อง body โลหะก็ได้นะครับเป็น body พลาสติกหรือว่า body พวกอ่าพวกกาไฟผสมอะไรเงี้ยครับก็ใช้ได้ทั่วไปเลยนะครับเพราะว่ากุ้งเนี่ยมันไม่ได้มีแรงเยอะขนาดเท่ากับปลานะครับ body สวยงามนะครับแขนหมุน แขนหมุนเป็นโลหะมาให้เลยนะครับอ่าครับเป็นโลหะมาให้นะครับ spool ก็เป็นโลหะมานะครับอ่าน้ำหนักนะครับน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดกรัมนะครับของผมที่ผมชั่งได้นะครับมามาดูการหมุนก่อนนะครับ รอบรอบ สี่จุดแปด นะครับ การหมุนนะครับ ค่อนข้างลื่นดีเลยนะครับผมนะครับเบอร์เล็กแต่หมุนค่อนข้างลื่นนะครับอ่านะครับ หมุนลื่นดีนะครับหมุนลื่นดีนะครับ คลิกเสียงนะครับผม อ่า ฟังนะครับฟังคลิก เสียงดังใช้ได้เลยแหละนะครับเสียงดังใช้ได้เลยนะครับผมนะครับ แขนหมุนนะครับ แขนหมุนแขนหมุนเป็นแบบแขนเสียบนะครับรอกตัวนี้นะครับ นี่ครับแขนเสียบนะครับสลับได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ ซ้ายและขวาเลย นี่ฮะได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ หนอบมันเป็นหมุดแกนย้ำตายมานะครับย้ำย้ำมานะครับ ถ้าใครจะแต่งเป็นทำแบบพวกหนอบแต่งนะครับหนอบแบบเปลี่ยนได้นะครับก็ต้องไปตรงนี้ครับต้องไป ดี ไอ วาย เอาต้องไปเอาไปเจียเอาแกนตัวเดิมออกนะครับกำลังเบรกเนี่ยผมไม่แน่ใจเลยว่ามันเท่าไหร่นะครับอันนี้ฝาเบรกนะครับข้างล่างด้านใต้เนี่ยเป็นโลหะนะครับเป็นโลหะผ้าเบรกผ้าเบรกนะครับมีทั้งหมด ปึ๊บปึ๊บอ่า มีสองแผ่นนะครับเป็นสักหลาดแบบแห้งนะครับผมเดาว่ากำลังเบรกนั้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม กิโลนะครับกำลังเบรกนะครับไม่เกินนี้นะครับ สปูลก็ เป็นโลหะนะครับเป็นอลูนะครับไดนะครับไดทองนะครับไดทอง ไม่มีอักษรอะไรอยู่บนสปูลเลยนะครับแล้วก็ ตัวกรีดเสียงจะเป็นแผ่นเหล็กแบบนี้นะครับนี่นะครับ แล้วก็ยึดด้วยน็อตหนึ่งตัวนะครับผม อ่ะแล้วก็ใต้สปูลก็จะเป็น แผ่นโลหะนะครับกรีดเสียงนะครับ แล้วก็มีอ่าซิมรองนะครับหนึ่งตัวนะครับอ่าครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวโรเตอร์นะครับ สปริงเปิดปิดโรเตอร์นะครับก็ทำได้ค่อนข้างแข็งแรงนะครับผม นะครับ แขนกว้านนะครับผม โรเตอร์ก็เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็ line roller นะครับเดี๋ยวดูว่ามีลูกปืนหรือเปล่านะครับไม่มีลูกปืนนะครับ line roller ไม่มีลูกปืนใช้ พวกจาระบีนะครับ ในการหล่อลื่นนะครับสปริงเปิดปิดหน้ารอกนะครับเป็นแบบนี้นะครับผมอ่านี่จะเป็นสปริงเปิดปิดหน้ารอกนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะมาดู body กันหน่อยนะครับอันนี้เราเห็นข้างในแล้วนะครับผมก็มีแผ่นปิดชุดลูกปืนนะครับ ประคองเฟือง pinion นะครับแกนก็เป็นแกนสแตนเลสนะครับ อ่านะครับอันนี้จะเป็นแผ่นเหล็กปิดลูกปืนประคองเฟือง pinion นะครับ แต่ก็ตรงนี้สปริงนะครับผมระวังอย่าให้หายนะครับ เนี่ยสปริงตรงนี้นะครับ ฝารอกเปิดมาตรงนี้เป็นบูทนะครับเป็นบูทดึงออกมาทีละชิ้น นี่นะครับฝารอกฝั่งนี้นะครับก็ มีบูทประคองอยู่นะครับเดี๋ยวผมวัดให้เผื่อนะนะไปอัพเป็นลูกปืนนะครับ วงในจะอยู่ที่ เจ็ดมิลนะครับวงนอกจะอยู่ที่สิบเอ็ดมิลนะครับความหนาความหนาสามมิลนะครับอ่านะครับ มาเฟือง เฟืองก็ เป็นวัสดุอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียม ครับ เป็นแบบแกนเสียบนะครับผมนะครับ ข้างในก็จะมีพวกตัวเกียร์สายตัวเกียร์อะไรนะครับเดี๋ยวผมยกมาทีเดียวนะครับ ชุดเฟืองพีเนียนให้นานาดูก่อนนะครับ อ่าชุดเฟืองพีเนียนนะครับ ก็จะมี ลูกปืนประคองอยู่ หนึ่งตลับ ยกขึ้นมาก็เป็นลูกปืนกันตีกลับนะครับ แล้วก็เฟืองพีเนียนเป็นทองเหลืองนะครับเป็นทองเหลืองนะครับ งานกลึงก็โอเคอยู่ครับอ่ะลูกปืนประคองเฟืองพีเนียนนะครับอยู่ในเบ้าพลาสติกนะครับ ถอดออกได้นะครับวงในจะอยู่ที่ อ่าหก หกมิลนะครับวงนอกอยู่ที่สิบสองมิลนะครับความหนาอยู่ที่สามมิลนะครับ ข้างในตัวรอกฝั่งนี้นะครับก็ จะมี แกนนะครับแกนก็เป็นสแตนเลสนะครับ แกนสแตนเลสทั่วไปนะครับ ตัวนี้แกนจะหนา สามจุดห้า มิลนะครับก็ถือว่าหนาอยู่นะ แล้วก็มีบุชนะครับบุช บุชที่ อ่า body รอกนะครับ อ่าน่าจะเท่ากันกับอีกฝั่งหนึ่งเมื่อกี้ วงในจะอยู่ที่เจ็ดมิลนะครับวงนอกจะอยู่ที่สิบเอ็ดมิลนะครับความหนาจะอยู่ที่สามมิลนะครับ อ่ะแล้วก็ ตัวเกียร์สายอ่าเฟืองเรียงสายนะครับผมนี่ครับ เป็นโลหะมาให้นะครับแต่ว่าไม่มีลูกปืนอยู่นะครับ ก็ใช้จาระบีนะครับในการ หล่อลื่นนะครับอ่ะข้อสังเกตนะครับผมความแข็งแรงของ body นะครับให้นานาดูนะครับ อ่าความหนานะครับ นี่ฮะ ความหนาของ body นะครับ ถือว่า หนาเลยนะครับความหนาของ body หนาเลยนะครับโอเคเลยนะครับอ่าฝั่งนี้นะครับเบ้า เบ้านะครับลูกปืน กันตีกลับหรือว่าลูกปืนประคองเฟืองพิเนียนก็หนานะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรอก ที่ผม ซื้อไว้เพื่อที่จะเอาไปตกกุ้งนะครับที่แม่น้ำบางปะกงนะครับผมอ่านะครับ ก็เอามาพารีวิวสั้นๆให้กับนานาได้รับชมกันนะครับ ก็เดี๋ยวใช้ไปก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า อยากจะอัพก็อาจจะอัพลูกปืนนะครับแค่สองตลับนี้นะครับที่เป็นบุชนะครับเอาลูกปืนมาแทนบุชนะครับเพื่อความลื่นขึ้นนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ไปสั่งซื้อกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ Facebook ของร้านแม่ค้าใส่หมวกฝนๆไว้นะครับผมเผื่อใครสนใจก็ติดต่อขอสั่งซื้อได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ